ครับวันนี้เราพบกับช่องตั้ม บ้านๆครับผม วันนี้เราทำเมนูง่ายๆแต่รสชาติอร่อยแน่นอนครับผม วันนี้เราจะทำ ผัดผักบุ้งไฟแดงกันครับผม ส่วนผสมที่เราต้องการก็มีไม่กี่อย่างครับผมมีผักบุ้ง แต่วันนี้ผมจะเพิ่มหมูหนึ่งอย่างครับผม หมูสามชั้นครับผมพริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมครับผม และก็เครื่องปรุงเดี๋ยวมาดูตามที่เราใส่ในกระทะเลยครับ ขอรับชมกันได้นะครับผม ทำการใส่น้ำผึ้งลงไปครับผมนิดหน่อยก็พอครับ ทำการใส่หมูสับลงไปก่อนครับผม ทำการผัดหมูสับให้สุกก่อนครับ พูดผิดครับผมหมูสามชั้นครับผม ผัดหมู สามชั้นให้เหลืองก่อนครับผมแล้วก็ตามด้วย ใส่กระเทียมลงไปครับผม แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูครับ ผัดให้มันหอมเลยครับผม ตามด้วยผักบุ้งครับผมใส่ลงไปเลย ใส่ซีอิ๊วขาวเขียวประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับ ใส่ซอสหอยนางรมประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับผม ใส่ไปเลย น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนชาครับ ใส่ผงนัวปลายช้อนชาครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทำการชิมนิดหน่อยครับผม กินกับข้าวกำลังดีนะครับผมพร้อมเสิร์ฟครับ น่ารับทานไหมครับผมผัดผักบุ้งไฟแดงหมูสามชั้นครับ เป็นไงครับน่ารับทานไหม หากินแบบบ้านๆครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตั้มบ้านๆด้วยครับได้เป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับ